กูดูน้องกูเล่นมาเนี่ย โหยเกมสนุก
Confirm
ปรับนะ
ต่อด้วยหนูเพิ่งโหลด
อุ้ย
อุ้ยพี่หนูขาว
ค่ะคืออะไร
โอ้ว่าไงลูก
แต่อัพวิช
ลูก
คนแย่เลย
ๆโอ้ยเดี๋ยวพ่อนำเอง
เพราะหนูเล่นมาก่อนแล้ว
ใจเย็นขอโหลดแมพก่อนแม่ง
เป็นมุมมองที่มองไม่เห็นตัวเองเหรออันเนี้ย
ใช่ใช่
ใช่ บุคคลที่หนึ่งเลย
เออมีคนแขนยืดเลย
โอ้ไปไหนกันอะ <laughs> ไปไวเกินไปหรือเปล่า
หน้า
โอ้ย
หน้าโคตรโง่เลยว่ะ
ตามพ่อ มา
เออ
โอ้
พ่อพ่อตายแล้ว
น่ากลัวไหมอันนี้อ่ะ
ตามพ่อมาตาม
ไม่ใ
น่า
พ่อมา
ช่ไหมพี่อาร์ตไม่น่ากลัวใช่ไหมพี่อาร์ต
กลัวไป
ตามพ่อ
ไม่น่า
ใช่
มา
กลัวใช่ไหม
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
ห้ามจ้องห้ามจ้องห้ามจ้อง
อย่ามองอย่ามองอย่ามองมองพื้นมองพื้นไว้มองพื้นไว้
เดี๋ยวแล้วมันอยู่ปากทางไอ้ชิบเป๋ย
มองพื้นมองพื้นไว้มองพื้นไว้มองพื้นไว้
บอกเลยว่าง่าย
ครับ
เอ้ย
อย่าเพิ่งรีบเดินนะหนูกลัวตอนไฟกระพริบมาแล้วไม่มีคนซ่อนไม่ทัน อ่ะรอก่อน
ทำไมมันต้อง
เฮ้ยถ้ามีคนบอกว่าให้เข้าตู้ให้รีบเข้าตู้เลยนะ
เลย
ใช่เดี๋ยวหนูเดินหน้าไป
แล้วตัว แล้ว
เพราะ
โอเคทุกคน
ตัวไป
ว่ามันจะมีอะไรบางอย่างออกมา
ไป
เฮ้ย ไอ้กล้วย
อะไรอ่ะ
ฮะเพราะอะไร
เฮ้ยใครเคาะประตูอะ
แม่
หลบในเตียง เฮ้ยในเตียงก็หลบได้นะ
อย่าแอบนานนะครับ
เฮ้ยในตู้แยบอย่าแอบนานนะเดี๋ยวผีมันจะผลักและทำเมใส่เรา
เปิดเก๊ะระวังนะมี jump scare
ว้ายมันเปิดละ
<laughs> แค่บางที่มันจะมี
เฮ้ยได้เงิน
ต้นไม้กันออก
ขอร้องฮาร์ดอยู่ไหน
เอารถขาวไปแล้วอ่ะ
วันนี้ห้องสมุดห้องสมุด
ตามพ่อ
เออถามพ่อเลยพ่อหนวดขาวแล้วนะ
จะ
พี่ฮาร์ด
เรา
พี่ฮาร์ดเหมือนคิปเปอร์เซ็นเมีย
แน่นอน creeper เพศเมีย
ให้เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูเดินนำเอง
โอ้ยไปไหนกันนะไปไหนกันนะ
ใส่กระโปรงเนี่ย
ไปไหนกันนะเฮ้ยไปไหนกันนะเฮ้ย
ทำไมเราไม่
เดี๋ยวรอเองเดินไปก่อน
พวกแก
เฮ้ยพวกมึงเอานั้นมาจากไหนอะไอ้เขาเรียกไฟฉายอะ
อุ้ย ไปกระพริบ
กูซื้อ
กูเสียตังค์100เพื่อซื้อ
อ้าวเฮ้ย
เสียงอะไรวะ มารู้
พวกแกไปไหนกันอะ
ไปไหนแล้วอะ
ช่วยไปแล้ว
แก พวกแกอยู่ไหนกัน
ฟิล์มกูไปแล้ว
จะตามจะไปไหนก็ไม่เรียกกันเลย
ฟิล์มตายเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงบางอย่าง
ปีไม่ตายนะแต่ใครเดินกลับไปบ้างเนี่ย
อ้าวเอ้า
อย่าหลบในตู้นาน
อ๋อ
แล้วก็ถ้าอยู่ที่มืดนานๆถ้าได้ยินเสียง sneak ให้มองรอบตัวเลย
เอ้ยมันมีโค้ดไม่ใช่เหรอวะโค้ดเกิดใหม่อ่ะ
กล้วยไปไหนมานี่ทางนี้
ช่วยไปไหนแล้ว
ไปไหนโอเคตามพ่อมา
เออ ไหน
ไป
เอาพ่อไปตามหาลูกหน่อยพ่อ
โดนผีหลอกอะ
เดี๋ยว
เออตอนนี้เราตายแล้ว ฉากเมื่อกี้คือแบบโอ้
ที่มืดให้ถ้าได้ยินเสียง sneak ให้มองรอบตัวนะเพราะว่ามันจะอะไรนะประดุเลย
จะมาโผล่
อ่า
มีขนลุกว่ะ
ตู้เลย
ท้าตายสวยมาก
เยี่ยมยอดฟิล์มสุดยอดมากสุดยอดมาก
อะ
สุดยอดมาก
แอบเก๋เลย
เฮ้ยออกมาก่อนพ่อพ่อใจเย็น
โอ้แม้แต่ตบก็ไม่เป็นที่เปิ้ลไม่ช่วย
พ่อจะผิดศีลธรรมตอนนี้ไม่ได้นะพ่อ
ทำไมมันมีอันนี้ขึ้นมาเราจะมองฮาร์ดยังไง แบบมองยังไงวะ
หา หาสามขีดแล้วก็ปิด
ให้มัน
สามสี่แล้วก็ปิด
เออทำไมวิ่งไป
อ๋อ
เอ้ลงไปเลยมีประตูขังละ
เฮ้ยเสียงก๊อก
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู
ไม่ต้องห่วงพี่ฮะอันนั้นแค่เสียงประกอบฉาก
อ๋อโอเคเสียงประกอบฉากเฉย
แต่ถ้าได้เสียงตอนนี้ก็ระแวงไว้ก่อนนะ
เสียงยังไงเนี่ยเป็นเสียงไงอ่ะ
เสียงสุดท้าย
จะเป็นมันเสียงปิดเฉยๆอะมันเสียงปิดอะไรมันจะโผล่มาเฉพาะที่มืด
แล้ว เลตโก
เออเสียงโค้งโค้งปิ๊บปะโค้งปิ๊บ
ว่าที่ เห็นไอ้นั่นไง
แล้วกูเห็นพ่อกูค้างแล้วพ่อเป็นไรพ่อกูค้างแล้ว
คืออะไร เออไฟกระพริบวิ่ง
เฮ้ย
อุ้ย
เร็วเร็ว
ประตูเปิดเอง
อะไรอะไหนวะ
เร็วทุกคนหาตู้ไฟกระพริบเร็วเร็วด่วน
หาตู้
เข้าตู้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  อุ้ย
ว้า
ออกได้
ออกมันออกได้ยัง
พี่หายกระโปรงโคตรใหญ่เลย
เดี๋ยวฟ้าวผีมองไม่เห็นหรอกผีกลัวสีขาว
แต่ตู้ยังเก็บไม่มิดเลยแต่ตู้ยังเก็บไม่มิด
ตู้แม่งอันตราย
ผีต้องได้เห็นความสวย
ต้องลงมาเร็วหนูมีไฟ
เฮ้ยเสียง
ใช่แล้วผีมันกลัวความสวยของฉัน
อะไรเสียงไปปะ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 
อย่าบอกกูนะ
ทางยาวอย่างนี้ไม่ค่อยอภิรมย์เลย
ใครที่เสียสติก็บอกต้องมองรอบตัวต้อง
Yes
โอ้ยขนลุกขนลุก
มอง
เฮ้ยอัน
เฮ้ยอะไรปิ๊บปิ๊บ
ตาม
ไม่ได้ไป
มาตามมา
ไหนวะเปอร์
ตามไอ้แก่ไปเลย
อู้ไอ้กล้วยตูดมึงสวยมากเลย
เปอร์มัน
ขอบคุณที่ชม
ตอน
<laughs> เดี๋ยวไอ้จบ
พี่ฮาร์เลย
โอ้ลูกๆตามพ่อมาลูก
อย่างเหมือนคนอะไรคอสักอย่าง
ก็แล้วว่าเออ
อ่ะเสียง
อะไรอ่ะ
ไม่มีไฟฉาย
ตอนนี้มืดมาก
เสียงตอนนี้เสียงตอนนี้
อยู่ไหน
อ๋อเมื่อกี้หนูเจอเต็มๆเลย
ให้กูทำอะไรวะ
แต่หนู
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เอาก่อนอย่าเพิ่งเดิน
อะไรอ่ะ
อ๋อพี่จัดการไปละพี่จัดการ
ใคร
อุ้ย
ไปละ
ไหน
แล้วถ้าเจอให้มองรอบตัวแบบนั้นแหละ
เฮ้ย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 
มันอยู่
พี่เหี้ยอะไรอ่ะ
อะไรมันตกอะไรตกวะอะไรตกวะ
เฮ้ยไปไหนอ่ะเอ้าเฮ้ยอยู่โอ้ย
ชั้นหนังสือ
ตกใจ
เหี้ย
ตก
เฮ้ยใครเปิดไฟแล้วเปิดไฟหน่อยไอ้เป่งกูมองไม่เห็นใครเลยอ่ะ
ตก ตกใจเนี่ย ใครตัวขาวๆว่าเดินนำมาที
มองเห็นแค่โบเช่คนเดียว
ชี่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 เสียเราซื้อ
เฮ้ย
ไปจัดจี้ที่อื่นไป
อีกแล้วอีกแล้ว
ก็เอาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เฮ้ยกูโดนเอ้า
เอ้า
โอ้ย
กูมองไปแล้วนะ
เฮ้ยไฟกระพริบ ไฟกระพริบทุกคนเข้าตู้เร็วแอบตู้กูแอบแล้วตรงนั้น
ตาย
พยายามอยู่กูวิ่งอยู่กูวิ่ง ไอชิบหายเปิ้ลอยู่อย่างนี้เอ้า
เร็วเร็ว
นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่กันแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยกูจะโดนแล้ว
ตกใจหมดเลยพี่ฮาร์ท
อุ้ย เกือบขีดแล้วกู
อ้าวเฮ้ยแล้วกล้วยอ่ะกล้วยไปไหนกล้วย
ไอ้กล้วยเดสมอลเล่ไปแล้ว
เขาโดนสนิกฆ่าเรียบร้อยแล้ว
กูขิดไปแล้วเพื่อน
ลูกมึงตายเลยเปอร์
อยู่ไหนอ่ะกล้วยไปไหนล่ะตายอยู่ไหนวะ
กูขิดไปแล้วเพื่อน ตายอยู่นู่น โดนไอ้ปิ๊บอ่ะโดนไอ้ปิ๊บอ่ะ
ทำอะไรอ่ะหลบอยู่นี่เหรอ อ่ะหลบตามก็ได้
อ้าวแค่แอบเฉย
ดู อ่ะ
อะไรครับมึงแย่ในตู้
อะไรไม่จำได้แกเมื่อกี้นะ
อ๋อระวังนะถ้าเปิดตู้ถ้าโชคดีจะมีผีอยู่ในตู้นะแต่จะไม่ทำ damage กับเราจกเว้นแกล้งให้เราตกใจ
เฮ้ยเมื่อกี้พี่โดน damage ไป
ถ้าโชคดี ถ้าโชคดีกันเลย
แต่เราอาหารแอบในตู้นานเกิน
กูไม่อยากโชคดีเลยนะ
เฮ้ยไม่หลบในนานเกินพี่เพิ่งเข้าไปเลย
ไม่ก็ใครมีไฟแช็กใครไม่มีไฟแช็กก็มาเก็บไป
เอ้า อุ้ยได้
ตอนนี้มีไฟแช็ก
กุญแจ
ตอนนี้มีไฟแช็กตอนนี้มีไฟแช็กไฟแช็ก
ถ้าใครเข้ามา
ใครเปิดประตูวะ
ไฟแช็ก
อยู่ไหนวะเอาเจอแล้วเจอแล้ว
ชั้นล่างนี้
ไหนวะ
ล่าง
เฮ้ยใครมันเกิดได้ไหมอ่ะอยากเล่นว่ะ
อ๋อนี่ไงตรงนี้พ่อ
มันมีโค้ดให้ใส่นะ
นี่ไงไฟแช็กอันนะ ไฟแช็กอันอยู่ตรงนี้
มันมีโค้ดให้ใส่นะได้ชีวิตแต่ลืมบอกให้ใส่
อ้าว โอเคโอเค เดี๋ยวรอรถแบบครบๆกันเลยดีกว่าคนนี้เยอะเลย
รีบ
เรียกว่ามึงก็รีบตายซะ
ตายเราจะได้
พวกมึงก็รีบตายซะ
ไอ้นัท
วันนี้กูขอหาทางก่อน
ไอ้ทาคิวเราหายไปแล้วเว้ย
รีบตายรีบตายเราจะได้จบคลิป
ไอ้ตาชายกูหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
ไฟมันกระพริบ
ใช่
เอ๊ะที่ฮาถือไป
ไม่เห็นมีนะ
แย่ มันเฟี้ยว
กระพริบหรือเปล่า
เชี่ยชิบหายแล้ว
ไฟกระพริบ
ฮาที่ฮาถือ
กูหลบอยู่นี้กูหลบอยู่นี้กูหลบอยู่นี้
คิดไปเองเรียกว่าคิดไปเอง
แม่งเป็นพ่อแล้วหลอน
ก็อย่างเงี้ยแหละคนแก่ก็อย่างเงี้ยแหละ
มันแก่อย่างเงี้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
วิ่งวนท่านได้ ทำตามหนู เดี๋ยวฟังหนูนะ
เฮ้ยพี่ตายเอ้า
อ้าว
จี๊ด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 ใช่ไหมมันจี๊ดจี๊ดจี๊ดใช่ไหมล่ะ
เอ้า
หนีไม่รอด
อ่าเรียบร้อยตาย
ฮะ
เอ้าก็ตายเลย
เดี๋ยวคนเดียวเหรอ
เฮ้ยตบใครวะ
เอ้านี่ชิบหายกูตาย
เรียบร้อยพ่อก็ตายแล้ว
วันนี้กูไม่เคย
เหลือคนเดียวเลย
อ้าวไอ้โป้ก็ตายเหรอ
เออเหลือเดียว
เออ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย